ชมบอนแต่ละชนิดนี่อะไรครับ
ออมชมพ
ออมชูมพูอ่ะแนะนำแต่ละอย่างที่เจฟจำชื่อได้ ที่สวยนี่อะไรเนี่ย
ไหนเนี่ย
ผีเสื้อเหรอ
ผีเสื้อผีเสื้อตอนนี้โดนยา อะไรนะไอไอน้ำส้มไอเนี่ย
คอนไม้เหรอ
เออ เน่า
น้ำส้มควันไม้
น้ำส้มคนใส่เยอะไป
ใส่เยอะไปโอ้นี่อะไรนี่ จำได้ไหม
กวักพระพรหม
กวักพระพรหม
นี่แยกหน่อได้ตั้งหลายหน่อแล้วมียังเออ
กวักพระพรหม เนาะ โอเค ต่อมา
นี่
กวักมรกตไหม
นำเสนอ
อันนี้อันนี้คือยัง
ฟิโล
อันนี้อย่างเจ๊สีม่วง
อันนี้กวักมรกตสีดำ
กวักมรกต อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่ง
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ฝั่งนี้ด้วย
เงินไหลมาชมพู
เงินไหลมาชมพู
โอ้
โอ้นี่ด่างด้วย
เออด่างด้วยไม่ใช่
พิโลเหรอ
เขาเรียกอะไรนะ ไทคอน
ไอคอน
เออ ไทคอน
โอ้โหกระถางสวย
นี่เงินไหลมานำเสนอ
ไหน
เงินไหลมาด่างขาว
เงินไหลมาด่างขาว
สวย
เงินไหลมาด่างขาว อะไรที่แพงอะไรที่แพง อะไรที่แพงแพงนี่เหรอ
หูช้างด่างเหลือง
หูช้างด่างเหลือง
มีหน่อแล้วนะคะ ใครสนใจ จองจองจองมีหน่อ
อ่ะจองจองให้จองแฮมพลอย
จองจองอุ้ยมีหลายหน่อเดนนี่
ตะจุ๊บ แฮมพลอยตะจุ๊บ อะไรอันนี้อันนี้แพงใช่ไหมนี่
มีหลายหน่อ
นี่หลักอะไรอันนี้หลักพันหลักหมื่น
เออ ไม่ต้องไปรู้มันหรอก
<laughs> รู้สึกว่าแพง
บอนกระดาษด่างขาว
มันกระดาษด่างขาว
อันนี้อีพี่ด่างขาว
โอ้โห
ตระกูลบอล
นุ่น บอลกระดาษจะดูข้างหน้าแบล็คดูตรงนั้น
แล้วก็นี่มีถุงเงินถุงทอง
เอาฝั่งนี้กันเอาฝั่งนี้กัน
ฮะ อันนี้
อ่ะ ทุกคนที่เราทำมันตัวเล็กลงอ่ะ
จะตัดไงก็ใบลาใบเหลือง Black Coffee
นี่ Black Coffee โหลูกมันเยอะมากเลย
เอ้ยไม่ใช่ Black Coffee ไอ้นี่ Black Magic
Black Magic
เอ้ย Black Magic
Black Magic Black Coffee มันต้องเป็นเป็นแบบถุงใช่ไหม
อันนี้ อันนี้เนี่ย แนนซี่แนนซี่ยังไม่ได้ออกกำลังมีไหลแล้วนะคะใครสนใจจองจองจอง
แนนซี่ โอ้โหเยอะคุณนายเยอะมากนี่อีก
อืม
อันนี้อะไรทำไมมันตรงข้างในมัน
น้องของหน้ากากฟาโล
ไม่ใช่ฟาโล
แต่ฟาโลเรากำลังบำรุงรักษาอยู่
แล้วทับไทยเนี่ยมันเป็นอะไร
อันนี้ดูหนอนลง
เออ
อันนี้เขาเรียกอะไร ไวลาวา
ไวลาวา
Black Coral
Black Coral
อืม
Black Coral โอ้นี่สวยเชฟสวย
อืม อืม Black Coral เนี่ยแพรพลอยให้มาต้นนี้
นี่มันกันไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แลกกับแลกกับแพรพลอยเหรอ
เอ่อ อ่าแลกกับแพรพลอย จำไม่ได้เยอะแยะ
เจ๊มาดูถุงเงินเจ๊เดินมาดูถุงเงิน
ถุงเงินเหรอ
ถุงเงินของเจ๊ตรงนั้น มาดูสวนตรงนี้นะครับเริ่มออกดอกครับ อุ้ยผีเสื้อมา นี่อะไรนะลืมแล้วชบา
ชบาเมเปิล
ชบาเมเปิลแล้วนี่เริ่มออกดอกคือ คอสมอสนะครับคอสมอสเริ่มออกดอกแต่ก่อนถุงเงินมันจะสวยมากเลยนะ
มันมันจะตัดไง พอใบมันแห้งมันเหี่ยวอ่ะมันจะแตกนี่มันมีลูกแล้วถุงเงินถุงเงินจองจอง
ใครจะจองจองจอง
ถุงเงินออกกำลังเริ่มออก
จองนะครับจองถุงเงิน
อืม
เดี๋ยวไปดูข้างบน เจ๊ซ้ายมือ นี่นี่นี่ ต้นอะไรเนี่ย
เลมอนลาม
เลมอนลาม
นำเสมอมีหน่อแล้วด้วย
นี่หน่อ พร้อมขายพร้อมโอนพร้อมโอนเอาไปดูข้างบน
สวยงาม เลมอนลาม
ดูพร้อมโอน นี่คือ สวนในฝัน <laughs> เกิดถามว่าเคยขายได้ไหมตอบเลยว่าไม่
นี่ออดิดะ
เคยขายได้ไหมตอบเลยว่าไม่
มาดูออดิดด่างครับ
ออดิบด่าง
ออดิดด่าง
โอ้โห
ออดิดด่างนี่
นี่อ่ะจบด้วยอันนี้ อันนี้คืออย่างกระเจ
แบ็กเมจิก
แบ็กเมจิก เอออ่ะเดินมาทางนั้นจะไปปิดคลิป นี้เราอยู่ที่ฮักโฮมนะปากช่องนะครับ สวนของคุณเจวันนะครับ ดูข้างหลังนะครับข้างหลังคือฝั่งโบนันซ่าเนาะ โบนันซ่าเนาะ เดี๋ยวนะครับโอ้เดี๋ยว จะถ่ายมุมนี้อ่ะเขาดูสวนตรงนั้นหน่อยเจเดินไป อ่าข้างหลังกำลังเจ๊กำลังปลูกผักอะไรอยู่นะตอนนี้
ผักสลัดหน้านี้ต้องเป็นผักสลัด
ผักสลัดเนาะ โอเค ดูสิครับข้างหลังคือสวนผักนี่ดอกไอ
ดูสวย
อ๋ออีกสวนหนึ่งข้างหลัง
สวยๆนี่เห็นไหม ถุงเงินถุงทองไอ้นี่เขาเรียกห่อเงินห่อทอง
หอเงินหอทองได้ซูมก่อน หอเงินหอทองนะครับ
ส่วนตัวนี้เขา อะไรอะไร
เรียกมันลามอะไรปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสือพาน
เสือพราน
อันนั้นดูแบ็กเมจิกลายใครสนจองเลยเด้อ
อันนี้
แบ็กเมจิกลายเจ๊เลี้ยงจนมีกาย
กลายนะครับ
ไปดูใกล้ๆค่ะกลาย
อือหือ
มีฮาร์ปด้วยนะจะบอกให้สายเตอ
ปลูก ต้นไม้นะครับอากาศเย็นสบาย ตุ๊กตานี่มาจากบาหลีนะครับจำได้มาจากบาหลี
โอ้เมื่อกี้ลืมให้ถ่ายบรรณาด่างอุ้ยมามามาขอขอนำเสนอบรรณาด่างอุ้ยเจ๊เจ๊ไม่ได้เห็นเลยนะเนี่ยเพิ่งเห็นวันนี้
วันหน้าด่างเหรอครับ
เห็นยังเห็นยัง
ตรงไหน
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊เอาผ้าดีๆแล้วผ้าจะลงจุ่มน้ำเดี๋ยวจะเข้าไปดูเจ๊ลองไปดู อ่ามีต้นไม้จะนำเสนอ อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้ดีกว่า นี่เหรอ
บรร
อ่า
ณาด่าง
ความสุขของคุณป้าคุณป้าไปเกษียณอ่ะ บรรณาด่างนะโอเคเดี๋ยวจะปิดคลิปตรงนี้นะครับ
บรรณาด่าง
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับเจวันและก็สวนในฝันของนางนะครับปลูกอยู่นั่นแหละ
บู
<laughs> นางก็ยกข้ามไปข้ามมาชีวิตของนางคือปลูกต้นไม้นะครับ เป็นเป็นป้าวัยเกษียณ <laughs> ชีวิตอยู่วัยเกษียณนะครับเนาะโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับเจ๊ปิดคลิปขอบคุณเจ๊เจ๊ขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
เจ๊ขอบคุณก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
เออขอบคุณครับ